สวัสดีครับ เคสนี้เป็นของจังหวัดสกลนครครับ เช้านี้เนี่ยมีสอบถาม เรื่องนี้มาสองจังหวัดคือสกลนครกับราชบุรีนะครับ ดังนั้นเนี่ยเอา อยากจะให้พวกเราได้รับทราบครับในเบื้องต้นว่ากรณีผู้สูงอายุย้าย นะครับ ถ้าย้ายในจังหวัด ไม่ว่าเป็นผู้สูงอายุหรือพิการแล้วแต่ที่ย้ายในจังหวัดเนี่ย ระบบมันตรวจไม่เจอ นะครับ วิธีการแก้ไขในอนาคตเนี่ยนะครับ ซึ่ง ก็จะต้องมาให้พวกเราเนี่ย นะครับดำเนินการทำเหมือนเมื่อตอนกรกฎาคมปีหกสองที่เขาจะให้เราใส่ รหัส ของอปทลงไปเพื่อที่จะตรวจเจอนั่นเป็นเรื่องของอนาคตว่าจะกลับมาทำเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ณวันนี้เนี่ยย้ายในจังหวัดเนี่ยตรวจไม่เจอ นะครับ ถึงแม้จะย้ายจากเทศบาลนครไปอบตย้ายจากอบตไปเทศบาลเมืองอะไรแล้วแต่ครับ ถ้าย้ายในจังหวัดยังตรวจไม่เจอ นะครับ ถ้าย้ายข้ามจังหวัดถึงจะตรวจเจอครับ นะครับ ถ้าเกิดมีการย้ายย้ายสองครั้งย้ายสามครั้งก็จะเกิดปัญหาเรื่องการจ่ายซ้ำซ้อน นะครับ เคสนี้เนี่ยเป็นการย้าย ในจังหวัดสกลนครเหมือนกัน นะครับ ย้ายจากอบทหนึ่งไปอีกอบทหนึ่ง การจ่ายเงินเนี่ยจ่ายเงินสำเร็จในเดือนตุลาคม นะครับ เดือนตุลาคมเนี่ยจ่ายสำเร็จ เดือนพฤศจิกายนก็สำเร็จนะครับพฤศจิกายนก็สำเร็จ เดือนนี้ก็ยังสำเร็จอยู่ครับ เพราะว่าย้ายในจังหวัดครับ ตอนนี้ผู้มีสิทธิ์รับเงินเนี่ยได้ไปลงทะเบียนที่อปทแห่งใหม่ละ นะครับอบทแห่งใหม่ นะครับ ก็จะต้องรับลงทะเบียน นะครับสองปี งบประมาณ ก็รับลงทะเบียนครับ โดย ต้องมีเอกสารสองใบ ใบแรกเป็นการลงทะเบียน ของปีงบประมาณหกห้า นะครับ ใบที่สองเป็นการลงทะเบียนปีงบประมาณหกหก ดังนั้นสิ่งที่ควรทำก่อนคือหากมีผู้สูงอายุมาลงทะเบียนปุ๊บ สิ่งที่ท่านควรทำก่อนคือเอาใบลงทะเบียนของปีงบประมาณหกหกมาลงก่อน เป็นการลงทะเบียนปกติทั่วไปครับหกหก หลังจากนั้นก็มาเพิ่มข้อมูลในปีงบประมาณปัจจุบันหกหก นะครับเขามาลงทะเบียน ทางกติกไปผู้สูงอายุ มาลงทะเบียนอ่างบประมาณ ทั่วไปมาลงทะเบียนวันนี้ นะครับ จะมีสิทธิ์ได้รับเงินตั้งแต่เดือน ตุลาคม หกห้า ก็ไปดูว่าวันที่สิบตรงกับวันธรรมดาสิบตุลาคม นะครับมันก็จะขึ้นมาเฉพาะเดือนสิบทับสองห้าหกห้าแต่วันที่สิบมันก็จะอยู่ในนี้ด้วยครับ เป็นระบบที่ บังคับให้ใส่วันที่ด้วยแต่เราจะไม่เห็น นะครับซึ่งจะเป็นการเห็นระหว่างระบบของเรากับระบบกรมบัญชีกลาง นะครับคือณวันที่มีสิทธิ์ได้รับเงินก็ใส่ไป หลังจากนั้นเรียบร้อยท่านจะเห็นว่าการลงทะเบียนลงทะเบียนวันนี้และมีสิทธิ์ได้รับเงิน ในปีงบประมาณ หกหก อีกหนึ่งใบครับ จะต้องรับลงทะเบียน ย้อนหลัง ก็เอาใบลงทะเบียนปีงบประมาณหกห้ามาลงทะเบียนครับหลังจากนั้นแล้วก็ มาเพิ่มข้อมูลเมนูย้อนหลัง มาเพิ่มข้อมูลครับ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมครับผู้สูงอายุ งบทั่วไป ลงทะเบียนวันนี้ครับ จะมีสิทธิ์ได้รับเงินตั้งแต่เมื่อไหร่ นะครับ รายนี้มีสิทธิ์ได้รับเงินย้อนตั้งแต่เดือนตุลาคมนี่คือตามข้อเท็จจริง ก็จะได้รับเงินในวันที่แปดตุลาคม นะครับจะรับเงินโดยวิธีไหนก็ว่าไป นะครับ ดังนั้นในการบันทึกข้อมูลเข้าไปในระบบเนี่ย เมนูย้อนหลังเนี่ยท่านบันทึกเงินสดก็ได้ นะครับ แต่หน้าปัจจุบันซึ่งเป็นหกหก หากเขารับเงินโอนเข้าบัญชีท่านต้องติ๊กโอนเข้าบัญชีนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเวลาดึงไปจ่ายเนี่ยจะดึงวิธีการรับเงินหน้าปัจจุบัน นะครับ ดังนั้น เหมือนกันครับว่าย้ายในจังหวัด นะครับก็จะต้อง ทำในรูปแบบนี้นะครับแล้วถามว่า เงินโอนมาแล้วสองเดือนทำอย่างไร กรณีเงินโอนมาแล้วสองเดือนครับตามแนวทาง ซักซ้อมแนวทางการทำงานของเรา วันที่แปดตุลาคมสองห้าหกสี่ นะครับได้พูดไว้ในข้อสิบเอ็ดว่า หากตรวจสอบพบในภายหลังพบว่า มีการจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุคนพิการโดยไม่มีสิทธิ์ซึ่งจะสอดคล้องกับหนังสือเดือนกันยายนสองห้า หกสามของกรมบัญชีกลางอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าในแนวทาง นะครับ ของกรมเสริมเนี่ยไปอ้างหนังสือตัวเดิมหกตุลาคมหกสามซึ่งในนั้นจะมีหนังสือกรมบัญชีกลางอยู่ นะครับก็จะพูดเรื่องของการเรียกเงินคืนตรงนี้อยู่แล้วแต่ครั้งนี้จะชัดเจนครับว่า หากตรวจสอบภายหลังพบว่ามีการจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุคนพิการโดยไม่มีสิทธิ์ให้อวทเรียกเงินคืนและดำเนินการส่งคืนโดยเร็วครับนับตั้งแต่วันที่ได้รับเงินคืน ก็แปลว่าได้เงินคืนปุ๊บรีบคืนเลยครับ ผมว่าช้าสุดไม่ควรเกินสิบห้าวันนับแต่วันที่ได้เงินคืน มาดูกันครับกรณีเรียกคืนในปีงบประมาณคือเคสนี้ครับย้ายในจังหวัดเรียกเงินคืนในเดือน ตุลาและพฤศจิกายนหกสี่ซึ่งปีงบประมาณหกห้า เขาบอกกรณีเรียกเงินคืนในปีงบประมาณ ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำเงินส่งคืนกรมบัญชีกลางตามแนวทางครับหนังสือวันที่สิบสี่เมษายนหกสาม แต่สมมติเราไปเรียกคืนข้ามปีงบประมาณมีเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นอะไรไม่รู้ล่ะที่เขารับเงินไปโดยไม่มีสิทธิ์ แล้วเป็นของปีงบประมาณหกสี่ หกสาม หกสองแล้วแต่ครับ เขาบอกกรณีการเรียกเงินคืนข้ามปีงบประมาณให้อบทดำเนินการส่งคืนเป็นเงินรายได้แผ่นดินก็คือส่งกลับไปที่กรมส่งเสริม นะครับเนื่องจากเงินดังกล่าวเรียกคืนจากผู้ที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพ นะครับนี่คือแนวทางของการ บันทึกข้อมูลของคนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินย้อน นะครับและการย้ายในจังหวัด ที่ยังไม่สามารถที่จะตัดได้ จะต้องส่งเงินคืนอย่างไร นะครับนี่คือแนวทางในการปฏิบัติงานครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ